เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 6 มีนาคม ในรอบค่ำนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่สรุปประเด็นหลักๆจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากหลังเกมเมื่อคืนนี้ที่กองทัพปีศาจแดงบุกพ่ายกับทัพหงแดงไป 7-0 นะครับซึ่งผมจะคัดมาแค่ประเด็นหลักๆที่นักข่าวได้ถามเอริค เทนฮากไว้เรามากันที่ประเด็นแรกเลยนะครับกับหายนะในช่วงครึ่งหลังโดยทางเทนฮากนะครับได้ตอบว่าฟุตบอลมันก็แพ้กันได้นะแต่ต้องไม่ใช่แบบที่เราแพ้ในช่วงครึ่งหลังในช่วงครึ่งแรกเราเล่นกันได้ดีทีเดียวเราเป็นฝ่ายที่สร้างโอกาสจะแจ้งได้มากกว่าด้วยซ้ำแต่แล้วเรากลับมาเจอข้อผิดพลาดในการจัดระเบียบเกมรับแต่กับการเสียประตูในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันไม่ใช่มืออาชีพเลยเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะและเราก็ต้องมาคุยกันอีกทีผมคิดไว้จริงๆนะว่าครึ่งแรกเราเล่นกันได้ดีทีเดียวแต่ครึ่งหลังนี่มันไม่ใช่เราเลยมันไม่ใช่มาตรฐานของเราเราไม่ได้เล่นกันเป็นทีมเลยสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมโกรธเลยนะทั้งโกรธทั้งประหลาดใจเลยล่ะเพราะที่ผมเห็นมาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายเดือนนี่คือทีมที่มีวิธีคิดของผู้ชนะแต่ในช่วงครึ่งหลังเราไม่มีสิ่งนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว มาที่ประเด็นต่อไปนะครับจากผลการแข่งขันแฟนบอลต้องรู้สึกผิดหวังอย่างแน่นอนด้วยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่ามันไม่ใช่นักเตะแค่1หรือว่า2คนนะแต่มันคือทั้งทีมคุณเห็นนักเตะทั้ง11คนที่เริ่มเสียสมาธิมันไม่สมกับเป็นทีมมืออาชีพเลยนั่นมันไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเรามีสมาธิที่ดีกว่านั้นความพ่ายแพ้นัดนี้มันแย่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอนและมันก็ยังเป็นเกมใหญ่กับลิเวอร์พูลซะด้วยเราทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังอย่างแรงนั่นแหละคือสิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดแล้วล่ะสำหรับแฟนบอลของเราที่อยู่จนจบเกมผมเข้าใจดีนะว่ามันเป็นเกมที่ทนดูได้ยากมากๆพวกเราต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่อยู่จนจบเกมได้และผมก็จะไม่ตำหนิคนที่ลุกออกไปก่อนอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นผลงานที่ย่ำแย่จริงๆมันน่าเศร้ามากเราทำให้แฟนๆของเราต้องผิดหวังอย่างแรงเลยล่ะมาที่ประเด็นต่อไปนะครับความเหนื่อยล้ามีผลหรือเปล่ากับเกมนี้ด้วยเอริค เทนฮากได้ตอบว่าไม่นะผมคิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะเมื่อ4วันที่แล้วเราก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่เลยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนมันคือเรื่องในหัวต่างหากเรารู้ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีดังนั้นเมื่อคุณตามหลังอยู่1ประตูคุณต้องห้ามเสียสมาธิเด็ดขาดซึ่งในเกมนี้เราตัดสินใจกันได้ไม่ดีในการหยุดเกมสวนกลับของพวกเขานั่นก็ไม่สมกับเป็นมืออาชีพเลยเรามีมาตรฐานที่สูงกว่านี้นะและนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะนำเสนออย่างแรงมาที่ประเด็นต่อไปนะครับเราต้องเงยหน้าสู้กันต่อไปและต้องสามัคคีกันต่อไปด้วยโดยเอริค เทนฮากนะครับที่พูดถึงประเด็นนี้ว่าคุณอาจจะเจอกับอุปสรรคในเกมแต่ไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องอย่าเสียสมาธิและก็ความสามัคคีเด็ดขาดนะคุณต้องทำหน้าที่ของคุณไปมันเป็นไม่ได้ยังไงล่ะที่คุณจะทิ้งหน้าที่ของคุณในการป้องกันลูกสวนกลับคุณต้องวิ่งตามลงมาเล่นเกมรับสิแต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นกันเลยและสำหรับผมนี่คือเรื่องที่รับไม่ได้อย่างแรงมากๆในฐานะทีมแล้วเรายอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องสามัคคีกันสิเราต้องสู้เราต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันเราต้องช่วยกันเล่นเกมรับซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ช่วยกันทำนอกจากนั้นแล้ว เราก็ยังต้องเงยหน้าสู้กันต่อนะ นี่ก็สิ่งที่เราไม่ได้ทำเช่นกัน เรารับสภาพของความพ่ายแพ้ไม่ได้ บางทีพวกเราอาจจะไม่ชินกับมัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราก็ต้องสามัคคีกันต่อ คุณไม่สามารถเล่นแบบตัวใครตัวมันได้หรอก มากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ เราต้องตอบโต้กับความพ่ายแพ้ในเกมนี้โดยเอริค เทนฮากได้กล่าวว่า ผมบอกทุกคนในห้องแต่งตัวไปแล้วนะว่าผลงานของพวกเขาในวันนี้มันรับไม่ได้อย่างแรง มันชัดเจนมากแต่มันก็แค่เกมเกมเดียว ถึงแม้เราจะแพ้ย่อยยับ แพ้แบบรับไม่ได้ โดยเฉพาะในความรู้สึกของแฟนบอลแล้ว แต่เราจะต้องกลับมาให้ได้ ทีมทีมนี้เข้มแข็งมากพอที่จะลุกขึ้นสู้ และก็ลุกขึ้นมาใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ และเราจะต้องตอบโต้ ผมคิดว่าผมรู้จักลูกทีมของผมดีนะ พวกเขามี character ที่ดี พวกเขาสามารถตอบโต้ความผิดหวังเหล่านี้ได้ และพวกเขาจะทำให้ดูในเกมนัดต่อไปนี่แหละ จากประเด็นหลังเกมของทางเอริค เทนฮากนะครับ เรามาต่อกันที่ทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์กันบ้าง โดยทางริโอนะครับได้ออกมาระบุว่าความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา อย่าทำให้มันส่งผลเสียต่อการเดินทางของทีมในซีซั่นนี้ ต้องรีบ move on และก็ต้องลุยกันต่อครับ โดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้กล่าวผ่านทางช่อง YouTube 5 ของเจ้าตัวว่า เกมนี้เราถูกบดขยี้อย่างเละเทะเลยนะ มันคือการสังหารหมู่ มันคือการสังหารหมู่ที่แอนฟิลด์ ซึ่งคุณจะเรียกแบบนั้นก็ได้ และบรรดานักเตะจะรู้สึกอับอายขายขี้หน้าอย่างแน่นอน สำหรับเอริค เทนฮาก หากผมเป็นเขา ทีมนี้คงรู้ว่าผมผิดหวังแน่นอน แต่หนึ่งในประเด็นหลักก็คือต้องไม่ปล่อยให้มันส่งผลเสียต่อซีซั่นนี้ของคุณในตอนนี้ ในวันพรุ่งนี้คุณจะต้องกลับไปทำงานหนักกันต่อ กลับมาดูว่าทำอะไรพลาดไปบ้าง จากนั้นคุณก็ต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมสัปดาห์ต่อไป ในเกมเกมนั้นคุณต้องทำอะไรสักอย่างแหละให้แฟนบอลได้ส่งเสียงเชียร์บ้าง หลังเผชิญกับความอับอายที่แอนฟิลด์ พวกคุณทุกคนต้องนั่งอยู่ตรงนั้นและซึมซับกับความรู้สึกว่ามันน่าอับอายและเป็นความรู้สึกที่แย่ขนาดไหน ดังนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าต้องรีบ move on และก็ต้องโชว์ให้แฟนบอลเห็นว่าความพ่ายแพ้ในเกมที่ผ่านมามันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อทีมเลย จากทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เรามาต่อกันที่ทัศนะของเดนิสเออร์วินกันบ้าง โดยทางเออร์วินนะครับได้ออกมาระบุทำนองเดียวกับเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะครับว่าบรรดานักเตะปีศาจแดงอย่าเสียสมาธิเด็ดขาดครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลอย่างเละเทะมาในเกมที่ผ่านมา และอย่าจมปลักอยู่กับผลสกอร์ในเกมนัดดังกล่าวครับ โดยเดนิสเออร์วินนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านทาง ITV ว่า ผมมองว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะ และในปีนี้เราก็ได้แสดงเห็นถึงความยืดหยุ่นที่ยอดเยี่ยมไปแล้ว ในซีซั่นนี้เราเจอกับความพ่ายแพ้แบบขาลอยถึง 2 ครั้ง แต่สุดท้ายก็กลับมาได้ และเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในนั้น ซึ่งแน่นอนว่าเราผิดหวังมากๆ มันเหมือนการโดนกระทืบเท้าใส่ และมันไม่ใช่สถานที่ดีที่สุดในการโดนคู่อริกระทืบเท้าใส่เอาเสียเลยด้วย มันเป็นสิ่งที่รับได้ยากนะ คุณสามารถพูดได้ทุกอย่างเลยล่ะ แต่ที่แน่นอนก็คือนี่น่าจะเป็นผลการแข่งขันที่เอริค เทนฮากน่าจะโมโหมากๆ และก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องลืมไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้องรีบลุกขึ้นมาสู้และก็ลุยกันอีกครั้ง ในช่วงกลางสัปดาห์นี้มีเกมกับเรอัลเบติส จากนั้นก็มีเกมเหย้ากับเซาแธมป์ตันในวันอาทิตย์ ซึ่งก็เป็นอีก 2 เกมที่เราจะต้องลุกขึ้นสู้กันต่อ บางครั้งคุณก็ต้องยกมือและก็ยอมรับมันนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในช่วงครึ่งหลัง 2 ประตูหลังจากช่วงพักครึ่งแรกจากการพวกเราอยู่หมัดเลยล่ะ เราดูไม่เหมือนว่าจะกลับมาได้เลย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ายิ่งเกมจบลงเร็วเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นเรื่องดีต่อเรามากเท่านั้นด้วย เอาตามตรงนะ ผมไม่เคยเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นเกมรับได้แย่กันขนาดนี้มาก่อนเลย และผมก็นับรวมกับเกมที่เราบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-0 และก็แพ้แมนซิตี้ 6-3 แล้วนะ เกมนี้เนี่ยมันแย่มากจริงๆ แต่ฟุตบอลมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เวลาที่ทุกอย่างไม่เป็นใจ มันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ มันก็เป็นแบบที่เลวร้ายมากๆสำหรับแมนยูไนเต็ด แต่พวกเราต้องตั้งสมาธิกันใหม่ เพราะว่าในซีซั่นนี้เราเองก็ยังมีลุ้นอีกหลายรายการนะ และก็มีโปรแกรมแข่งอีกเยอะด้วย แต่ผมไม่ขอใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างก็แล้วกันสำหรับความพ่ายแพ้ถึง 7-0 คุณจะต้องไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นต่อผลการแข่งขันแบบนี้ เราสู้ไม่ได้ทุกมุมทุกอย่าง แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าเรายังมีอีกหลายอย่างให้ต้องลุ้นนะในซีซั่นนี้ แต่ผลการแข่งขันนัดนี้ก็ยอมรับได้ยากมากจริงๆ มันยากมากจริงๆแหละ อย่างไรก็ตามเราก็ต้องกลับมาตั้งสมาธิกันใหม่ สู้กันใหม่ ลุยกันใหม่ และก็ต้องโฟกัสไปในเกมต่อไปกับเรอัลเบติสในช่วงกลางสัปดาห์เท่านั้น หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม